เพชรหมดอีกแล้ว มันไม่เหลือเพชรให้สุ่มอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจังวะ
มาเติมร้านพวกเราสิ
ร้าน Roblox Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 6-7 ร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 7และยังมีบริการกด gift map ต่างๆ rate 7นะคะ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 7และบริการกด gift map All Star Tower Defense rate 7ด้วยค่ะ ร้าน Piggy Shop บริการกด gift map ต่างๆ rate 7-9และบริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 6-7ทุกร้านลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense เหมือนเคยนะครับผมรอบนี้นะครับก็อยู่ประมาณที่ตี 5นั่นเองนะครับผมก็มีเจ้าฟูจิโทระนั่นเองนะครับที่น้องๆเห็นกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคิงนะครับจาก7บาปนั่นเองฟูจิโทระก็มาจากวันพันวันพีชครับวันพีชนี่ก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเหมือนเดิมนะครับก่อนหน้านี้นะพี่คิดว่าน่าจะมีคนด่าพี่ค่อนข้างเยอะนะครับ คลิปพี่ปล่อยประมาณ6 โมงเช้านะก็น่าจะมีคนด่าพี่นะครับพี่ดันไปเล่นเล่าเนื้อเรื่องก่อนนะครับพี่ลืมนะจริงๆเราต้องแบบรีวิวตัวละครก่อนนะครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะรีวิวตัวละครก่อนพอรีวิวตัวละครเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องของตัวละครนะครับ อะไรคือเล่าเรื่องวะเนี่ยทำไมไม่เป็นรอเรือเลยพอดีลิ้นพี่มันแบบแข็งนะครับตอนนี้หนาวหนาวกันไหมครับน้องๆถ้าหนาวแล้วอย่าลืมฝากคอมเมนต์กันเนี่ย หนาวมากเลยพี่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อาบน้ำไปโรงเรียนเลยเอ้ยไม่ใช่ อาบน้ำเย็นมากเลยอะไรอย่างงี้โอเคก็นี่ก็คริสต์มาสเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในโหมดธรรมดาเหมือนเดิมนะครับและเรารีวิวให้นะครับผมโอเค เราก็เข้ามาในเกมแล้วนั่นเองนะครับผม ตัวแรกนะครับที่เราจะรีวิวนะครับก็คือเจ้าคิงเนาะคิงรี่นะครับคิงรี่ คิงเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบมีหมอนเนาะ ก็ ยืนบนเขานั่นเองนะครับหรือยืนบนเนินนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคิงของเรานั่นเองนะครับผมเป็นตัวตีไก่ยืนบนเขานะครับ ซึ่ง เป็นตัว4ดาวนะครับและ damage เริ่มต้นเขาประมาณนี้ตีเร็วนะ2วินะครับรออัพให้ดูนะครับขั้นแรกก็ เพิ่ม damage มาแค่นั้นนะครับขั้นที่2นะครับเพิ่ม damage เพิ่มระยะมาเหมือนเดิมนะครับ และขั้นที่3ครับก็เพิ่ม damage และเพิ่มระยะเหมือนเดิมครับซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ไม่เปลี่ยนเชี่ยอะไรเลยครับผม <laughs> ไม่เปลี่ยนหาอะไรเลยครับผมเปลี่ยนแค่อย่างเดียวครับ damage กับระยะครับ แค่นั้นอารมณ์คล้ายๆ G-Not เนาะแต่ G-Not เนี่ยอย่างน้อยมันก็เพิ่มความเร็วจริงปะ แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนมี damage ที่รุนแรงอยู่แล้วมันก็เลยไม่จำเป็นต้องไปเพิ่ม เขาเรียกอะไรความเร็วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวสำหรับเจ้าคิงนะครับเดี๋ยวเราก็จะรีวิวเจ้าฟูจิโทระเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าไล่ประวัติของมันให้นะครับซึ่งฟูจิโทระเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วก็แพงนะครับและเป็นตัว5ดาวนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราก็รอขึ้นอีก wave นึงแล้วกันเพราะตอนนี้ไม่มีตังค์นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลงเลยฟูจิโทระนะครับฟูจิโทระนะครับก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ตีใกล้ยืนพื้นนั่นเองนะครับผม Damage เริ่มต้นนะครับก็อยู่ที่ 35 ความเร็วในการตี 5 วินะครับระยะคือ 15 นั่นเองนะครับ ซึ่ง การตีเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเนาะเป็น แรงโน้มถ่วงแบบเรียกอุกกาบาตลงมานะ up หนึ่งขั้นนะครับผมเพิ่ม damage และเพิ่มระยะนะครับ ก็เหมือนเดิมครับมันยังเหมือนเดิมอยู่ขั้นที่2ครับ up ไปปุ๊บ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดีครับแต่รอบนี้เป็น AOE แล้ว นี่เอฟเฟกก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ระยะกับ damage เหมือนเดิมเพิ่มมาเหมือนเดิมแต่คือมีสิ่งที่เปลี่ยนใหม่ก็คือตีเป็น AOE นะครับนี่ก็จะเป็นแบบอย่างนี้เนาะเอฟเฟกสวยดีเนาะ จุ่มจุ่ม up อีกหนึ่งขั้นครับ900เนาะ ปุ๊บบวก damage แล้วเพิ่มระยะครับ เราเริ่มเห็นสังเกตแล้วป่ะเหมือนอะไรไหมครับ เหมือนโบรี่ครับ เราจะเห็นแล้วนะว่าเจ้าตัวเนี้ยเหมือนโบรี่นะแต่ราคาเนี่ยอาจจะแพงกว่านะ up อีกหนึ่งขั้นครับผมนี่ปุ๊บใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ damage ก็ซัดมาแล้ว300วินาทีที่ตีก็6วินะครับ ระยะ32เนาะ damage 333นะครับ up อีกหนึ่งขั้นนะผมเป็นขั้นสุดท้ายเนาะซึ่งขั้นสุดท้ายเนี่ยจะมี skill Meteor นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่า cooldown นานมากนะครับ skill นี้ cooldown 2นาทีนั่นเองนะครับผม cooldown 2นาทีนะเดี๋ยวพี่ก็ คงต้องแบบยังไงต้องเล่าเรื่องก่อนนะครับแล้วเพราะว่า เรากดให้ดูได้เลยเดี๋ยวเรากดให้ดู skill ก็จะประมาณนี้อย่างนี้ครับ ไปเรียกอุกกาบาตลงมานะฟิงขึ้นไปปุ่ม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 สวยมาก คือแบบอย่างกับ Blox Fruits อะไรอย่างนี้เลยใช่ปะเห็นเขาบอกว่าเกมอะไรนะพวกวันพีซที่แบบสวยๆจะอุกกาบาตประมาณนี้ ก็ ถือว่าโอเคครับและ skill ในการตีของเขาเนี่ยค่อนข้างเหมือนโบรี่นะ แต่วินาทีที่ตีเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ damage เนี่ยใกล้เคียงเลย แม้ว่านี่คือขั้นหนึ่งนะครับแต่ราคาเนี่ยอาจจะสูงกว่าโบรี่ประมาณ 1,000 กว่าๆนะครับซึ่งโบรี่เนี่ยจะจบที่ประมาณ 4,000 นิดๆอันนี้ก็จะจบที่ประมาณ เท่าไหร่วะ 4,000 6,000 เกือบ 6,000 อ่ะ 5,000 กว่าๆครับประมาณนี้ มาเดี๋ยวเราก็กดข้ามไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาพูดประวัติก่อนเดี๋ยวเราฟูจิโทระเนี่ยต้องรออีก2วินะครับเพื่อมา test damage เนื่องจากพี่ยังไม่รู้เรื่อง damage ของเจ้าฟูจิโทระกับ skill เนาะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับเนื่องจากมันตีเร็วนะครับแล้ว skill มันเลยดูค่อนข้างยากเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดของประวัติของแต่ละตัวกันก่อนเรามาเริ่มของเจ้าฟูจิโทระนะครับฟูจิโทระเนี่ยก็มาจากเรื่องวันพีซเนาะเป็น พลเรือเอกเนาะ เขาเรียกกันว่าพลเรือเอกฟูจิโทระ ชิกโซใช่ไหม อิกโชพี่ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับชื่อเนาะก็เป็นเขาเรียกอะไรเสือม่วงเสือม่วงนะครับสำหรับผลปีศาจเนี่ยก็เป็นผลโยคุโยคุนะครับซึ่งเป็นผล แรงดึงดูด หรือแรงโน้มถ่วงหรืออะไรพี่ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องผลปีศาจเท่าไหร่น่าจะเป็นแรงดึงดูดเนาะสำหรับพี่การหาข้อมูลมาพี่เห็นมันเป็นแรงดึงดูด ก็ประมาณนี้ก็ เป็นการเรียกแบบพวกอุกกาบาตอะไรลงมาเนาะจากกอนฟันนะครับ และตัวละครเขาเนี่ยเป็นตัวละครดาบนะในความรู้สึกว่าเหมือนเป็นตัวดาบอะ และเขาก็เหมือนแบบว่าอิงแบบพวก เขาเห็นเขาเขียนนะครับว่าแบบพวกอะไรนะเสือซ่อนเล็บอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าดาบเนี่ยใส่เหมือนกับแบบเหมือนไม้เท้านะครับ แต่จริงมันเป็นดาบนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องประวัติของเขานะครับส่วนประวัติของเขาเนี่ยที่เห็นมาตอนแรกนะที่โผล่เข้ามานะครับก็คือ ตอนที่อยู่ในเดโรซานะครับก็ เมืองโดฟาวินโกนะที่พี่เคยเห็นเขานะครับในอนิเมะเนาะ ส่วนเรื่องที่ถูกเล่าขานนะเนี่ยน่าจะมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะแต่ไม่เคยเห็นไงพอเห็นมาปุ๊บก็เป็นลุงตาบอดคนหนึ่งนะครับเผื่อใครไม่รู้นะว่ามันตาบอดนะครับผม ก็อยู่ฝั่งกองทัพเรือนะซึ่ง เป็นศัตรูกับพระเอกนะครับแต่ก็ดูแล้วก็เป็นคนดีนะไม่ทำร้ายลูฟี่สักเท่าไหร่นะครับก็ทำหน้าที่อะไรประมาณนี้ก็อาจมีช่วยลูฟี่บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเนื้อเรื่องของเขาเพราะว่าพี่ไม่ค่อยอยากลงเยอะนะครับเพราะว่าคนดูพวกนี้เยอะอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวพี่ลงรายละเอียดผิดไปซวยพี่นะครับต่อมาครับเป็นคิงเนาะ คิงนี่ต้องบอกก่อนนะครับว่า เขาอยู่ในเรื่อง7บาปนะครับจริงๆเรื่อง7บาปเนี่ยมันมีชื่อเรียกมันนะแต่ พี่อ่านไม่ออกนะ <laughs> ชื่อมันค่อนข้างยาวแล้วก็ออกเสียงยากมากพี่ก็เลยขอไม่อ่านละกันนะครับก็คิงนะครับเป็น ตัวละครในกลุ่ม7บาปนะครับผมคิงเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยที่โผล่มาในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเป็นแบบพ่อหนุ่มอ้วนๆเนาะเดี๋ยวเราพอขึ้นภาพให้ถ้าภาพไม่ขึ้นแปลว่าพี่ไปปักในคอมเมนต์นะพี่ลืมแชร์รูปนะครับแหละ คิงเนี่ยเขาเป็นบาปแห่งความขี้เกียจนั่นเองนะครับผมก็เป็นบาปขี้เกียจบาป7บาปมันจะมีแบบหญิงยโสอะไรเงี้ยเนาะอันนี้คือเป็นบาปขี้เกียจนะครับก็คือคิงเนี่ยเป็นตัวขี้เกียจนั่นเองนะครับผม และเขาก็ยังเป็นภูตนะครับแต่เขาเรียกกันว่าราชาภูตนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นราชาแห่งภูตหรือเปล่าเพราะพี่ก็ จริงๆก็เคยอ่านนะครับแต่ลืมไปแล้วเนื่องจากอ่านตั้งแต่ สมัยยังมีแค่100 กว่าตอนอ่ะตอนนั้นก็เลิกอ่านมาอีกเลยนะครับพี่ก็เลยจำไม่ค่อยได้เนาะแล้วตัวเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับแต่เขาเนี่ยปิ๊งสาวครับ ในกลุ่ม7บาปเว้ยอันนี้ขอนอกเรื่องนึงซึ่ง พี่แบบ พี่รู้สึกขัดใจมากเลยเว้ยไอ้ผู้หญิงตัวนั้นอะคือมันตัวใหญ่ใช่ป่ะเป็นคนยักษ์เว้ย และไอ้คิงอะมันเป็นภูตตัวเท่ามดอะ แล้วมันไปจีบเขาเว้ย มึงคิดดูดิโคตรแบบไม่สมส่วนกันเลย เนื้อเรื่องก็คิดได้เนาะพี่ก็แบบเฮ้ยเจ๋งดีว่ะ ก็ ช่างหัวมันครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคิงนะครับ คิงพี่ไม่ค่อยรู้จะเล่าอะไรมันเพราะมันเป็นแบบ พวกพลังมันเยอะอะ พวกหมีมันสามารถเรียกหมีเปลี่ยนหมอนเป็นหมีเปลี่ยนนู่นเป็นนี่เปลี่ยนอาวุธหอกอะไรโอ้โหแม่งเยอะมากซึ่งไปดูเองดีกว่าอันนี้พี่ ถ้าเล่านี่วันนี้ก็ไม่จบนะครับ เพราะว่าเรื่อง7บาปเนี่ยเป็นตัวละครแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆเรื่อง skill เรื่องตัวเรื่องอะไรต่างๆนานานะอ่ะตอนนี้เราก็ใกล้ถึงจะจบแล้ว เรากำลังจะมา test พลังของเจ้าฟูจิโทระนะครับว่ามันประมาณไหนเนาะ สำหรับเจ้าคิงเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับเห็นเด็กโง่ๆกันนะครับอายุ 1,300 ปีครับ <laughs> อายุโคตรเยอะเลยครับ <laughs> มาโอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับเกี่ยวกับเจ้าฟูจิโทระนะตอนนี้เลือดมีอยู่12,200นะครับ ตีไป1ทีปุ๊บแล้วเรากด skill ครับปุ๊บ 9,700 เหลือ9เหลือ 8,400นะครับเดี๋ยวเราลองคำนวณนะครับตอนแรกมี 9,700 นะครับผม9,700 ลบ 8,400 นะครับ ซึ่ง damage ก็คือ คูณ 2 นั่นแหละตีไปไงสั้นๆง่ายๆแล้วกันเนื่องจากก็ประมาณเกือบพันนิดๆนะครับก็น่าจะเป็น damage คูณ 2 นะครับเท่าที่พี่ลองนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับพลังของเจ้าฟูจิโทระซึ่ง skill เนี่ย cooldown 2 นาทีนะครับ โคตรนานนะครับ โคตรนานต้องพูดเลยว่าโอ้โหยิงแรงมาก โคตรนานเลย อ่ะเดี๋ยวเรา ก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าฟูจิโทระนะเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเล่นนะครับ อารมณ์คล้ายๆโบรี่นะครับส่วนเจ้าคิงเนี่ย เป็นตัวละครหนึ่งที่คล้ายๆจีนอตแต่ก็ในส่วนตัวยังรู้สึกว่ายังชอบจีนอตมากกว่านิดนึงนะครับซึ่งคิงไม่มีลูกเล่นอะไรในการเล่นเลยก็เหมือนอัพเพิ่ม damage เพิ่ม damage ตีเพิ่ม damage ตีไม่มีหาเลยจริงๆนะครับส่วนฟูจิโทระก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะครับ ถือว่าเป็นตัว 5 ดาวตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าจับตาจับตูดน่าลองเล่นมากๆนะครับส่วนตัวละครเนี่ยค่อนข้างโหสวยเลยนะ สำหรับตัวละครนี่เขาทำมาค่อนข้างดีนะครับทั้ง skill ทั้งอะไรคือดีหมดเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลองหาดูเนาะตัวนี้นะครับไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับกับรีวิวตัวละคร2ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน ในคลิปตัวต่อไปนะจ๊ะ